สวัสดีค่ะแม่กุหลาบค่
ค่
สวัสดีครับแม่กุห
ะ
ะสวัสดีค่
ลาบครับสวัสดีครั
ค่ะ
บ
ะ
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กุหลาบค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะเป็นจังไดคุณแม่ห่างหายไปสักพักหนึ่งฝันมื้อใดนอนที่ว่าฝันนี่
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลย
จ้า ก่อนสิแจ้ง แต่ว่าเมื่อคืนมันก็บ่แม่นนี่มันเป็นฝันแล้วหูเมื่อก็ลุกโลด แจ้งแล้ว
อืม ค่ะ ฝันแนวใดนอ
ฝันว่าแต่ว่าไปไสดอกหากแต่ลุยน้ำลุยในไป
ค่ะ
ไปบัดทีนี้ก็มี ไปกับเขาก็หลายคนอยู่ดอกหากบ่ได้สุงสิงกับเขาบ่ได้เว้ากันต่างคนต่างย่างจักก็หาย่างในน้ำจักว่าไปไสบัดทีนี้มีตอหนึ่งตอก็ใหญ่เติบส่ำถังนี่ล่ะ อันตั้งไอ้ดำดำบัดทีนี้ไอ้ก็เลยก้มลงไปเห็นเงิน เห็นเงินก็เงินคือเงินเก่านี่ล่ะ แต่มันก็เป็นเหรียญบาทเหรียญห้าก็เก็บเอาเก็บเอาปรากฏว่าเจ้าของเก็บเอาเงินในน้ำเดะอยู่ในน้ำเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาจนได้หลายได้หลายในมือนี่ล่ะ
ค่ะ
มันมีเหรียญบาทมีเหรียญห้า
ค่ะ
เงินเงินแต่เก่าเหรียญใหญ่ๆเดะ
อืม
เหรียญใหญ่ๆบัดนี้ก็เลยว่า อันก็ว่าเจ้าของได้หลาย โอ้ยดีใจก็รู้เมื่อ
ฝันส่ำนี้
แม่น
อืม
บ่ได้ฝันไปไสมาไสเพราะว่าฝันตอนแจ้งแล้ว
ค่ะ
รู้เมื่อก็ลุกเลย
ฝันสั้นๆค่ะ
ฝันฝันจั่งซั้น
ฝันว่าได้เก็บเงินอยู่ในน้ำ
แม่น
เงินก็เป็นเงินเหรียญบาทเนาะคุณแม่
เหรียญเก่าแม่นบ่ละเหรียญสมัยแต่กี้
เงิน เงินเงินบาทใหญ่เงินห้าใหญ่
เหรียญเหรียญใหญ่
อ๋อแบบใหญ่ๆสมัยแต่กี้น่ะ
แม่ แม่นเงินแต่เก่าเราใช้ผ่านมามันบ่แม่นรุ่นนี้
ๆ ครับ แบบเหรียญหงส์เหรียญอันนี้เนาะคุณแม่
อืม
เหรียญครุฑเหรียญหงส์สมัยก่อนเนาะ
แม่น
อืม
เหรียญเรือหงส์ใหญ่
เจ้าของก็คิดว่า โอ้ยสิได้เลขอีกบ่ว่าได้มาสองงวดแล้ว
โอ้ได้มาสองงวดแล้ว
ๆ อืมครับ
แต่ว่าบ่เคยได้งวดที่สามจักเทื่อ
ฮ้วยงวดนี้ล่ะมันสิได้
แต่ว่างวดนี้มันสิได้บ่น้อว่าแต่ว่าฝันดีอยู่ว่าว่าเจ้าของได้หูเมื่อขึ้นมา
อืม
ตื่นเช้ามามาคิดเอาเองนี่ล่ะ
ครับ
อืม
สิได้บ่ว่าซั้นดอกสิได้อีกอยู่บ่ว่า
อืม
ได้สองงวดแล้ว
ค่ะ
บ่หลายดอกบ่มีเงินซื้อ
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้ก็คิดว่าถ้าแม่นสิซื้อเลขก็สิซื้อนำเจ้าของฝันว่ามันสิคิดคิดว่าสิมีอยู่ห้าศูนย์เด้อ
ห้าศูนย์
คิดว่าห้าศูนย์
หนึ่งห้า แม่น
อืม
มันมันมีเหรียญบาทเหรียญห้าแล้วก็มีมันกลมกลมแหม
ค่ะ
ต้องมีศูนย์เลขงวดนี้
อืม สิสามตัวให้ตัวใดน้อ
หนึ่งห้าศูนย์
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 สามตัวสองตัวนี่ให้ห้าศูนย์บ่
หนึ่งห้ากับห้าห้าศูนย์
หนึ่งห้ากับห้าศูนย์ตัดเลนเอาเนาะ
แม่น เนาะ
ค่ะ
ตัดเลนเอา
สามตัวคุณแม่ให้หนึ่งห้าศูนย์คุณแม่ว่าค่ะ สองตัวนี่ตัดเลนเอาหนึ่งห้าห้าศูนย์เนาะ
ก็อย่าลืมหนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งศูนย์ค่ะ
ศูนย์เนาะครับเนาะตัดเหรียญครับ
ตัดเลนตัดกลับหมุนเอา แล้วอายุของคุณแม่จักปี
อายุก็หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดปี คุณแม่เกิดพศหยัง
ศูนย์ห้า
เกิดพศศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์ห้า เป็นพศเกิดของคุณแม่เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เก็บเหรียญ
เดือนนี้ก็เดือนเกิดเดะ กรกฎา
อืมครับ
เดือนเกิดเลยแม่นบ่คะ
เกิดวันที่ยี่สิบ
อืมเกิดวันที่
สองศูนย์นี่ก็มักอยู่แต่บ่อยากเว้าไปหลายมันหลายน้อ
ครับ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปคิดเอาเอง
ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็บอกรายละเอียดเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ ในฝันเพิ่นก็บอกแล้วค่ะ แล้วก็อายุก็บอกมาแล้วเนาะ
อายุก็บอก บัดนี้ก็เดือนเกิดนำ เกิดเดือนกรกฎาวันที่ยี่สิบ พ.
ค่ะ
ศ. สองห้าศูนย์ห้า
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปเลือกเอาเนาะ ว่าเพิ่นมักตัวเลขตัวใด
จ้า
ในการเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะ คุณแม่เพิ่นได้โชคมาแล้วสองงวดติด เพิ่นว่างวดที่สามนี่ ขอให้มาอีกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ถือว่าเป็นฝันดีแม่นบ่คุณแม่ฝันแนวนี้
ฝันดีจ้า ว่าฝันดี
อืม ฝันสั้นๆคอนสิแจ้งฝันว่าได้เพิ่นว่า
ฝันว่าได้เนาะ ฝันว่าได้
แต่เก่าถ้าฝันแนวนี้ได้เงินแม่นบ่
ได้
อืม
ฝันว่าได้ก็ ก็คือได้ ฝันว่ามีคนเอาหยังมาให้ก็ได้
ค่ะ ได้แม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว เพิ่นว่าค่ะ
คิดว่าเจ้าของสิได้อีกล่ะงวดนี้หากแต่ว่า
อืมคิดว่าได้อีก
บ่ได้หลายดอก บ่มีเงินตัวละ บางเทื่อซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง คุณแม่ว่าติดไม้ติดมือไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
โชคเล็กๆน้อยๆค่ะ
จ้า
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีจ้ะ
บ่มีเนาะ ค่ะ ขอบคุณแม่กุหลาบหลายๆค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงแนวทางบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่กุหลาบครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับตัวเลขของคุณแม่กุหลาบนะครับผม
ครับผมมาสรุปแนวทาง
ฝันเดียว งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ฝันแรกฝันเดียวนะครับเนาะของคุณแม่กุหลาบครับผมมีโอกาสได้มาติดตามเป็นคลิปเดียวครับผมคลิปเดียวครับในงวดนี้เนาะครับเนาะคลิปเดียวคลิปแรกครับผม คุณแม่เพิ่นฝันว่าได้ลงไปในน้ำครับผม น้ำนี่ก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำห้วยหรือว่าเป็นน้ำหยังแต่ว่าเป็นเป็นน้ำเพิ่นว่าลงไปลุยน้ำเนาะครับ คุณแม่เพิ่นก็แนมเห็นตังเหรียญเพิ่นเนาะครับเงินเหรียญเนาะครับเนาะเงินเหรียญอยู่ในน้ำคุณแม่เพิ่นก็เก็บเอาเก็บเอาเนาะครับเต็มกอบมือเลยเพิ่นว่าในความฝันเนาะครับเนาะคุณแม่นี่เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขมาให้ครับ เป็นหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์เนาะครับเนาะตีจากความฝันฝันว่าได้เก็บเหรียญเต็มกำมือเพิ่นว่าครับเพิ่นว่าก็อย่าลืมตัดเหรียญเนาะครับเนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า ห้าศูนย์เป็นตัวเลขสามตัวแต่ว่าตัดเหรียญเนาะครับเนาะตัดเหรียญเป็นสองตัวครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า ห้าศูนย์งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณแม่กุหลาบในคลิปนี้เนาะครับเนาะคลิปเดียวครับผมคลิปแรกโค้งสุดท้ายพร้อมครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมหนึ่งห้าศูนย์ สามตัวหางเดียวเน้นๆก็อย่าลืมตัดเหรียญนะครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ